สวัสดีนะคะทุกคนถ้าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเราค่ะ ได้ดูกันเลย การอุปกรณ์ในการทำมีแก้ว นี้ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ผงโอวัลติน แล้วก็น้ำร้อนนะคะ จะมาทำน้ำกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะ เอาผงโอวัลตินใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ ค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะ
น้ำควรนี้แต่เด็กนิดเดียว
แล้วเราก็คนนะคะให้เข้ากันอันนี้น้ำร้อนนะคะไม่ใช่น้ำอุ่น นี่ก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ใส่เพิ่มก็ได้ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมาเอาแก้วนะคะมาใส่ในเก่านะคะ นี่นะคะเราก็ใส่อันนี้นะคะช็อกโกแลตลงไปในแก้วเรียบร้อยแล้วนี่นั่นนี่ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ ก็จะเอานี้นะคะใส่แต่ว่าเราต้องเติมน้ำแข็งก่อน นี่จะใส่น้ำแข็งนะคะ
แรงน้ำแข็ง
พอใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะหมดพอดีเลย ก็จะใส่น้ำแข็งไปอีก แค่นี้พอ นี่นะคะเราก็จะได้น้ำนี้เราก็จะเติมด้วยผงโอวัลตินนะคะ อุ๊ย แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปข้างบนนะคะ นี่น่ากินมากเลย เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะใส่นมข้นหวานลงไปด้วย ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะเอามาเริ่มกินกัน ลองชิมกันนะคะนี่น่ากินมากเลยกินกันเลย Very good อร่อยมากเลย ใครอยากทำนะคะก็ลองไปทำตามกันดูได้นะ บ๊ายบาย ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ หวานกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ